สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับคุณครูอีกครั้งนะคะ ในหน่วยการเรียนรู้ฤดูฝน วันนี้เราจะเรียนกันในเรื่องการปฏิบัติตนในฤดูฝนค่ะ วันนี้นะคะ คุณครูก็มีเพลงสายฝนมาให้เด็กๆลองร้องกันด้วยค่ะ เด็กๆลองร้องตามคุณครูทีละหนึ่งท่อนนะคะ สายฝนหล่นจากฟากฟ้า สาดซัดมาหนาวเย็นกระไร พวกเราอย่าออกไปไหน พวกเราอย่าออกไปไหน เปียกฝนไปจะเป็นหวัดเอย ทีนี้เด็กๆลองร้องตามคุณครูนะคะ สายฝนหล่นจากฟากฟ้า สาดซัดมาหนาวเย็นกระไร พวกเราอย่าออกไปไหน พวกเราอย่าออกไปไหน เปียกฝนไปจะเป็นหวัดเอย เด็กๆก็ทราบกันดีอยู่แล้วนะคะว่าขณะที่ฝนตกจะมีอากาศเย็นและชื้น เพราะฉะนั้นในขณะที่ฝนตกเด็กๆไม่ควรที่จะออกไปข้างนอก แต่หากเด็กๆมีความจำเป็นที่จะต้องออกไปข้างนอกแล้วแล้วก็เด็กๆควรจะปฏิบัติตนอย่างไรคะ อุปกรณ์ในการป้องกันตนเองในขณะที่ฝนตก อุปกรณ์ชิ้นแรกนะคะก็คือเสื้อกันฝน ร่ม รองเท้าบูท เด็กๆอย่าลืมนะคะ ถ้าหากเราต้องออกไปข้างนอกในขณะที่ฝนตก เด็กๆจะต้องมีร่ม เสื้อกันฝนและรองเท้าบูทในการป้องกันตัวเองไม่ให้เปียกฝนนะคะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับหน่วยการเรียนรู้ฤดูฝน เด็กๆก็อย่าลืมกลับไปทบทวนและทำแบบฝึกหัดที่คุณครูให้ แล้วกลับมาพบกับคุณครูได้ใหม่ในสัปดาห์ต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ